เปิดหกภรรยาวาสนาดีได้สามีพาชีวิตร่ำรวย เพราะคอยส่งเสริมผลักดันไปในทิศทางที่เจริญก้าวหน้าครับ เรียกได้ว่าเป็นคู่สร้างคู่สม เข้ามาเติมเต็มสิ่งดีๆให้กันและกัน จะมีใครบ้างไปดูกันครับ อันดับที่หก มะหมี่ นภคปภา อดีตนางเอกสาวสุดเซ็กซี่ กลายเป็นเจ้าหญิงในชีวิตจริงหลังแต่งงานกับนิโคลาย มหาเศรษฐีชาวบัลแกเรียครับ เขาก็พาเธอเปลี่ยนชีวิต หันหลังให้กับวงการบันเทิง บินลัดฟ้าไปสร้างครอบครัวดีๆในแดนไกล โดยสามีนั้นคอยดูแลเอาใจใส่เธออย่างมากครับ พาเธอเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก และมีทายาทฝาแฝดหญิงสุดน่ารักเข้ามาเป็นโซ่ทองคล้องใจครับ อันดับที่ห้า แพท สุ ธาสินี นางเอกละครเวทีเบอร์ต้นของไทย ชีวิตพลิกผัน เมื่อเข้าพิธีวิวาห์กับสามีมาร์คแกรี่ โรดริเกส มหาเศรษฐีพันล้าน เป็นทั้งนักธุรกิจและนักแข่งรถชื่อดัง ทำให้เธอนั้นห่างหายไปจากการรับงาน กลายเป็นแม่บ้านดูแลคฤหาสน์หลังใหญ่โต และมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวน แม้ว่าสามีนั้นจะทำงานนอกบ้านหลากหลายอย่างครับ แต่เขาก็ยังหาเวลาว่างมาช่วยแบ่งเบาเลี้ยงลูกยามดึกแทน เพื่อให้เธอนั้นได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ น่ารักสุดๆไปเลยครับ อันดับที่สี่ พิม ซอนย่า นางแบบชื่อดัง เอาชนะใจนักธุรกิจลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส โดมินิกวินวัชรศิลป์ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ว่าฐานะดีมากครับ รวยเวอร์วัง เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ ทำให้ชีวิตของพิมพ์นั้นแตกต่างไปจากเดิม เพราะว่าสามีของเธอนั้นสามารถเนรมิตทุกสิ่งอย่างให้ได้ จากเมื่อก่อนเดินทางด้วยรถยนต์ หรือว่าเครื่องบินของสายการบินต่างๆ แต่ว่าปัจจุบันสามีจัดเครื่องบินส่วนตัวมาให้ คอยรับส่งเธอและลูกชายโดยเฉพาะเลยครับ อันดับที่สาม แองจี้ เฮสติ้ง นางเอกสาวสวย วาสนาดิบดี ได้แต่งงานกับทาริก คาร์ดูมี มหาเศรษฐีบ่อน้ำมันชาวคูเวต ซึ่งเปลี่ยนชีวิตของเธอกลายเป็นเจ้าหญิงโรยด้วยกลีบกุหลาบครับ หรูหราไฮโซ อีกทั้งยังเป็นคุณแม่คลอดทายาทหมื่นล้านให้กับสามี ทำให้ราศีจับเข้าไปอีก เพราะว่าฝ่ายชายประคบประหงมดูแลดีไม่มีทิฏฐิเลยครับ อันดับที่สอง พลอยชิดจันทร์ อดีตนักแสดงดาวรุ่ง กลายเป็นคุณแม่ลูกสี่ หลังลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวกับสามีเคนฮุง ชาวฮ่องกง เส้นทางชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปครับ เข้าสู่แวดวงของนักธุรกิจ คอยช่วยสามีบริหารจัดการกิจการ จะเรียกว่าควบตำแหน่งเลขาส่วนตัวของคุณพ่อบ้านก็ไม่ผิดครับ และยังต้องทำหน้าที่คุณแม่ รับผิดชอบดูแลลูกๆทั้งสี่คน เป็น working woman ที่สวย ร่ำรวย และสมบูรณ์แบบมากๆ อันดับที่หนึ่ง แอน ภัททิรา หญิงสาวธรรมดาที่ชีวิตเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก เมื่อได้แต่งงานกับพระเอกหนุ่มรูปหล่อชาคริตแย้มนาม จากแต่ก่อนนั้นเธอมีที่ดินทำเลทองครับ แต่ก็ไม่คิดจะผันตัวเองไปเป็นชาวสวน จนสามีเข้ามาเปลี่ยนมุมมองใหม่ ทั้งคู่จึงเริ่มลงมือทำสวนอย่างจริงจัง และก็ไปได้ดีครับ ผลผลิตเจริญงอกงาม มีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างไว้เป็นสมบัติให้กับลูกชายในอนาคต